เป็นตัวละครใช้ไรเฟิลนะครับ ส่วนแอนิเมชันของน้องนะครับ เราสามารถกดมาดูที่ปุ่ม skin doll ได้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ skin ตัวนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาแบบมีแสงเงาค่อนข้างสมจริงนะครับ อันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยนะครับ ชุดนี้โคตรสวยน้องน่ารักสุดๆไปเลย อันนี้เป็นโหมดแข่งขันนะครับ รูปแบบการเล่นก็จะเป็น ห้า วี ห้า นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีรูปการซื้อไอเทมคล้ายกับเกม MOBA นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิปนะครับผมที่เราสามารถเลือกซื้อได้นะ แล้วแต่เราชอบอันไหนเลย ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนก็เลือกอันที่มันไลท์ไว้ก็ได้ครับ ตัวเกมมันจะเลือกไอเทมที่เหมาะกับตัวละครมาให้เราแล้วนะครับผม ตัวไรเฟิลก็คือแบบสู้ระยะไกลนะครับ เราจะไม่เข้าไปลุยใกล้ๆ กดเล็งแล้วก็ยิงเอา เรียบร้อย สาย sniper น่าจะ โอ้โห น่าจะต้องเหมาะกับคนใจเย็นนะครับ ซึ่งผมเล่นไม่ได้ว่ะ แบบนี้มันเล่นยากนะครับ <laughs> ได้ปะเนี่ย เอ้า มาจากข้างหลังเรียบร้อย sniper น่าจะต้องเป็นแบบตัวที่ต้องมีพื้นที่แบบ safe zone นะครับ ให้เล็งยิงนะ ถ้าเป็นแบบสู้กันระยะใกล้นี่เราน่าจะแพ้นะครับ เพราะเรายิงเทละนัดฝั่งตรงข้ามมาเป็นชุดนะครับ ก็ไม่ไหว สู้ไม่ได้นะครับ เอามาไงนี่ เอ้ย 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 เอาฮิวก่อน เอาฮิวก่อน สแกน นานี้ เอ้ย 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 จะตายแล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ขนาดใกล้ๆแค่นี้ยังไม่โดนอ่ะ